ส้นแก้วกันแล้วทางคุณ
ชนกับลุง
ชนกับลุงเหรอ
ส้นกะลุง
ชนแก้วกับลุง
ส้นแก้วผู้บ่าวเกาหลีมา
บ่าวเกาหลี
ผู้บ่าวเกาหลี
ทำงานอะไรอยู่นู่นน่ะ สัมภาษณ์ก่อนแล้ว
ทำเป็นพลาสติกครับ
ฮะ
โรงงานพลาสติก
โรงงานพลาสติก
ครับ
แล้วลูกชายเล่านั่นลูกชายเล่า คุณเสียขาว
กลับอีกตอนไหนเนี่ย
เร็วๆนี้ครับ
เนี่ยจะกลับแล้วนะ
เจอกันได้ที่เกาหลี
เกาหลี
ครับมีโซจูว่างๆก็แวะกินได้
อยู่เขตไหนอยู่เขตไหน
<laughs>
อยู่ภาคใต้ครับผมอ
ไหนเมื่อไรจะได้เดี๋ยว
ภาคใต้
ยู่โซนแทกู
พี่คิง ไปก่อนเอแล้วพากันลูกปิดเทอมก็ไปเที่ยววะ
นี่พูดเกาหลีก็ได้ป๋อเลยดิ
อื
ไหนผมอ่ะ
ม
ยังไง
ไม่ได้เรื่องครับ
นะ
ไม่ได้เรื่องเลย
พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่เป็น
ก็เขาอยู่กับคนไทย
ไม่ใช่คิงพูดกับเขมร
ฮะ
ภาษาเขมร
ผมพูดไปนู่นผมพูดเขมรพูดลาวเก่งกว่าเยอะ
พูดสุรินทร์
อ๋อ
คนลาวคนสุรินทร์
แผนกเสียบปลั๊กไฟ
เพราะในโรงงานนั้นไม่ค่อยมีเกาหลีหรือไงว่างั้น
มีเยอะ
โรงงานผมมีเวียดนามกับคนไทยสอง
มีแต่ลาว ก็เลยไม่ค่อยซึมซับเกาหลีเท่าไหร่
ไม่
ตกลงเขมรออกหมด คิงจากลาวเป็นเขมรเลยนะ
โอ้ยอยู่ต้องอยู่กี่ปีนี่
นะครับ
ต้องอยู่กี่ปี
ไทยผมอ่ะ
อืม
ไม่ไปไหน
อยู่เกาหลีต้องอยู่กี่ปี
พร้อมดิ
ไม่แต่ก่อนเขาให้
ขาวด้วย
4 ปี 10 เดือนเนาะ
ขาวพร้อม
เต็มโควต้าแท็กนะ
นี่เราอยู่แบบเต็มเลยใช่ไหมถึงกลับมาเนี่ย
หุ่นพอดีอยู่นี่อ้วนอ่ะพอคิงไปอยู่
ค่ะ
นี่อันนี้
นู่นหุ่นพอดีเลย
คือผมเต็มแล้วเกินมา1
เออ พร้อม
ปีคือเขาให้ฟรีวีซ่าช่วงโควิด1 ปี
เอ้ยไฟ
เลยไม่ได้
น้องนบลากออกลูกลากเตาออก
ปกติมัน
แท็กแรก5 ปี
ไปไว้ข้างๆ
แท็กแรก
เอ้ยแท็กแรก
มันจะอยู่ได้4 ปี 10
เอากระดาษ
4 ปี
เดือน
จับ
เอามา
ตาม
เออ
ทางนี้
กฎหมายเขานะ
เอากระดาษจับลากไว้ทางนี้
เอาอะไรจับก่อน
4 ปี 10 เดือน
นี่ไงลูกนี่ผ้าเช็ดเท้าดึงก็ได้นี่
แต่ผมมันได้ช่วงโควิดปี1 ปีอีก
โอ
แล้วก็บวกเพิ่มให้1 ปี
้มีแถม มีแถมให้
ครับก็แถมไม่มีคนงานบินเข้าไปครับ
ช่วงโควิดเขาเลยแถมให้1 ปี
เอาคือว่าอาจารย์ให้คุณนี่แน่นั่น
แล้วนี่ไปแท็กสองนี่ได้กี่ปีเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม4 ปี 10 เดือน
อะไรนะ
ปวดฟัน
ปวดฟัน
โรงงานเดิม
โรงงานเดิมครับ แต่ไม่มีเงินหรอกครับ เรา
ทำไมว่าอย่างนั้น
มาเที่ยวเก่งบอกงี้
ฮะ
พอเที่ยวเก่งบอกงี้
เที่ยวเก่ง
ครับ
ไม่มีที่เที่ยวอยู่บ่
เยอะแยะครับ หลงแสงสีเหมือนบางกอกเลย
เนี่ย
นี่
บรรยากาศ
ใครจะไปเชื่อ
ดีกว่าไทยไหม
นี
นะค่รับ
ใช่ไหม
บรรยากาศดีกว่าไทยไหม
ใครเชื่อจริง
บรรยากาศดีกว่าเยอะครับเนาะถามเสี่ยตินก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกันเนาะ
พี่เดียวพี่คิงว่าแสงสีหลาย
ไต้หวันไง
ไต้หวันนะ
แสงสีเหมือนกัน
มันก็ได้จะคล้ายๆไต้หวันเลยวะ
ถ้าว่าตินหนูเสียอยู่หลงแสงสีเสียงนี่
มันรู้กันไต้หวันอีกครับช่วงนี้ แสงสีเสียง
ว่าพี่คิงหนูว่าเชียดอก
เป็น อะไรนะเสี่ยตินเป็นเมืองต้องมนเนาะ เป็นเมืองต้องมน ใช่ครับไปหนึ่งกับสองไปสองกับหนึ่งก็มี
ไปไป
เออ
เอ้
ไปไต้หวันอ่ะใครที่ว่าไม่มีเงินส่งกลับบ้านเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม เที่ยวหมด
แสงสีเสียง
เพราะว่า
คาราโอเกะ
ไปหนึ่งกับสอง
เล่นมวย เล่นไฮโลเล่นป๊อกเด้ง หมด
อืมอืม
เกาหลีคูณสอง
บอก
มีทุกอย่าง
นะ
<laughs> มีทุกอย่างเกาหลีคูณสอง
เกาหลี ไม่ใช่คนไทยจะยึดเกาหลีแล้วบ่ คนไทยอยู่เยอะนะนู่นนะ
ก็เยอะก็อย่างว่าแหละครับไปทำมาหาเงินเนาะเขาว่างั้น
เอานั่งมาเร็ว มานั่งแล้วมา
เมืองต้องมนเขาว่างั้น
ไม่ต้อง
เขาไปนั่งไป
นะพออมนอนแล้วบอก
จ้ะ
ประมาณ
ไหนอ้อมเนี่ย
ออมเรียนค่ะ
นะ
มายังไม่เลย
ออมเรียนอยู่เรียนพิเศษ
เรียนที่ไหน
เรียนบนห้องค่ะ
ก็ประมาณ
เดี๋ยวก็ลงมาครับ
จ้ะเดี๋ยวก็ลงมาค่ะเดี๋ยว 3 ทุ่มก็ลงมา
ล็อตสุดท้าย
เอาสาวๆอยู่ไหนหมดสาวๆนะ
เรียนพิเศษค่ะลุง
โอ้
เรียนพิเศษเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมา
มีแต่คนขยันเรียนเลยเนาะ
แมน
ลูกสาวกูเอเนี่ย
แมน แมนแมน
ถูกครับ ขึ้นรถไปปากไม่ฉับลง
<laughs>
เป็นสาวแล้วหลาน
ตาย
ปากไม่ช้ำ
พี่นกเรียนเป็นไงบ้างอ่ะ
เข้าใจว่าปากไม่ช้ำอ่ะ ต้อง
ดีเหรอ
ต้องฉ่ำๆใช่ไหม
ได้รื้อเครื่องยนต์ยัง
นี่แหละหลานสาวตัวเองนะปากไม่จับปาก
หรือแล้ว
รื้อแล้ว
หรือแล้วแต่ประกอบยังไม่เป็น
เดี๋ยวถ่ายแล้ว
อยู่กับแม่แอบแอบเด้
ช่างยนต์
แอบทา
ช่างเงิน รถยนต์เยอะ
เออซ่อมอย่างเดียว
เสร็จก็ไปฝึกงานอยู่กับช่างเก่ง
เปิดอูเลย เปิดอูเลยเปิดอูเลย
บรรยากาศ บรรยากาศ
เป็นลูกศิษย์ช่างเก่งเหรอ
ช่างเก่ง
เออเป็นลูกศิษย์ช่างเก่ง
เออไปเป็นลูกศิษย์ช่างเก่ง
เออ
จบเลยตอนนี้
จบ
เออ
สูตรเลยอ่ะ
เก่งเนี่ยช่างเก่งเก่ง
โอ้เก่งมาก
เปิดอูแข่งกับตาชาเลยวันนี้
เออ
เออ
ลำดวนนะ
คำนวณอ่ะ
เจอช่างนบหน่อยว่าไงวะ
เออช่างนก
อืม
ช่างนบกับช่างนนท์วะ
เออช่างนนท์อ่ะ
ไม่ใช่ช่างนนท์บนลายยนต์วะ
เปิดดักอยู่ลำดวนเลยเนาะ
เออเปิดดักเลยเหมือนกันแหละ
เออ เปิดแข่งช่างชาวอ่ะ
ถ่ายแต่น้ำมันเครื่องพอเรา
เออขายน้ำมันเครื่องก็อยู่ได้นะ
จริงถ่ายน้ำมันเครื่องก็พออยู่ได้นะครับ
อืม
ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ได้เลย
อืม ถ่ายแต่น้ำมันเครื่องก็อยู่ได้ ถ้าแรงถ่ายน้ำมันเครื่องก็
ยังเหมือนเดิมครับจริง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ้วนอยู่ครับอ้วนขึ้นนิดหน่อยขึ้นอยู่
นี่ผอมอยู่ดิ
เนาะ
4 โล
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมอยู่ใส่ก่อนไปเทิงลงพุงเทิงกล้ามบักใหญ่
ผอมนี่ผอมดิ
พร้อมมาก่อน
ผอมเนี่ย
ผอมลง
ผอม
ผอมยอดน้ำพริกปลาทูใช่ไหมแม่
ผอมเพราะกักตัวหรือเปล่า
<laughs>
กักตัว
ตอนมาอยู่นี่โอ้ยเอ๋เอ้ยกระดุมกระใส่บ่ได้แล้วว่ะ
กักตัวกี่เดือน
เนี่ยตอนที่มันช่วงมัน
กู ค่าตับ
บินอ่ะมันผอมไหม
ค่าตับค่า
กะ
มันผอม
คอเลสเตอรอลมันขึ้น
กะตอนที่มันวิ่งรถดำนะ
กินของมันเรากินกับเหล้า
ตอน
ข้าวกินข้าวอร่อย
เดือนกว่าๆ
โอ้ผักบ้างเรานะ
กินทุกวัน กินทุกวันอยู่นู่นกินทุกวัน
เดี๋ยว
เหมือนกับติ้นเลย
มันหาซื้อง่ายไง
เปิด24 ชั่วโมงแล้ว
นะ
ครับไม่เหมือนบ้านเราเลย
ไปหยอดเหรียญมาหรือว่าไปเดินไปซื้อ
ไม่หมาด24 ชั่วโมงเลย
อืม
ครับ ซียูนี่ 24 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเลยนะ เซเว่น
เหมือนสไตล์เซเว่น
โอ้
ซียูพวกอะไร
หนูแชทหาบอกว่าอู้ลุงทำงานหนักหนักมากที่ไหนได้หนักยกแก้ว
24 ชั่วโมง
หนังยกแก้ว
เออไอเราก็แชทหาลุงเป็นไงบ้างอู้ทำงาน
ก็สบายอยู่ด้วยเราเอง
งานหนักเลย
ยกแก้วอ่ะ
<laughs> หนักยกแก้วนี่เองเนี่ยเฉลยแล้ว
ไม่แต่พูดถึงนะบ้านเขาเลยขายแอลกอฮอล์นี่24
ไป
ชั่วโมงครับ
ไม่ค่อยออกโซเชียลเท่าไหร่เนาะ
ไม่ได้ออกหรอกครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา
นี่ค่ะบรรยากาศ ไม่เจอพี่คิง 6 ปี6 ปี
เอาเดี๋ยว ถ้าเกิด กลับจากเกาหลี
เดี๋ยวแกจะไปเดินทางใหม่แล้วค่ะให้ลุงมันหมาน
ได้ เงินมาเมืองไทยแล้วจะทำอะไรต่อทีนี้
เลี้ยงแม่ครับ
เด้อ
อืม
เลี้ยงแม่หรือแม่เลี้ยง
ไม่ทำธุรกิจอะไร
ผมอ่ะ
อืม
เกาะแม่กินครับ
โอ
แม่กิน้นะ
เออเกาะแม่กินอร่อยนะ
ของแม่เป็นข้าราชการเนาะ
เออแม่กินบำนาญแล้ว
เกาะแม่กินครับเออ
เกษียณยังเกษียณยัง
ก็แม่กินเลย
เรียบร้อยแล้ว
แม่มีเงินเดือนเออแม่นอนอยู่
ได้ 5 ปีแล้วแม่65แล้ว
เออเนาะ
แม่มีเงินเดือน
มีบำนาญเนาะ
แม่ก็นอนแม่
ใช่ครับ
เออ
นอนอยู่สิ้นเดือนแม่ก็
แม่ผมรวยได้บอก
กดเงิน
อ๋อ ใครไปหาได้40,000 บาทไทยทุกวันสิ้นเดือนคนแม่เที่ยวอย่างเดียว
สิ้นเดือน บำนาญได้40,000
จบ 50,000ฐานไม่
เออ
อืมได้เยอะ
เท่าไรเหลือ50,000
มีฐานไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ต้องทำงานด้วยเนาะ
ก็ทำงานตั้ง 42 ปีเนี่ย
ทำครับทำถ้าไม่ทำก็ง่อยครับ <laughs> ต้องทำงานด้วย
ทำงานมาตั้ง42 ปีเนาะ
เออ
อืม